สัปดาห์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์แมนยูจะไปเยือนบรรดาเกจิทั้งหลายก็บอกว่าแมนซิตี้ ต้องเอาแล้วนะแต่มีแต่อีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่านักเตะเจ็บหลายคนล่าสุดโอมามามูสแล้วคนอื่นๆเจ็บอีก13คนอ่ะทั้งหมดอ่ะขอฟันธงเลยดีกว่าคู่นี้ <laughs> ฮ่าฮ่าในฐานะแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก กลับมาแล้ว <laughs> สัปดาห์นี้นะครับคู่ใหญ่เลยนะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนยูจะไปเยือน มันก็มีอะไรแปลกใหม่สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ซิตี้จะมี ดอนนารูม่าเข้ามานะครับ แมนยูก็จะมีเชเนอร์ลัมแมนเข้ามาประตูทั้งคู่เลยแต่คู่นี้นะครับ บรรดาเกจิทั้งหลายก็บอกว่าแมนซิตี้ ต้องเอาแล้วนะทำไมล่ะเพราะอะไรแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้2นัดติดเลยครั้งแรกแพ้คาบ้านให้กับสเปอร์ครั้งที่2ไปแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับนำไปก่อนด้วยนะแล้วก็แพ้ เป๊ปต้องเอาแต่ มีแต่อีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่านักเตะเจ็บหลายคนล่าสุดโอมามามูสไปเล่นทีมชาติอียิปต์เจ็บอีกครับเล่นไม่ได้แน่นอนแล้วคนอื่นๆเจ็บอีก13คนอ่ะทั้งหมดอ่ะนะมีจอห์นสโตนไลยันแอดนูรีไรยันแชกีมาเตโอโควาซิสนะครับยอสโกกวาดิโอ ซาวินโยฟิลโฟเดนแล้วก็ลิโกลูอิสอย่างเงี้ยยังมีคนอื่นๆเจ็บแต่เนี่ยตัวสำคัญตัวหลักแล้วจะเจอกับแมนยูซึ่งเจ็บ4คนนะเจ็บแล้ว แต่อย่างลิซันโดมาติเนสนี่ก็เจ็บแบบเรื้อรังมาตั้งแต่ต้นปีนะครับเจ็บ เอ็นฉีกเลยต้องผ่าตัดขณะที่เจ้าดาโลเจ็บดีใจมากเลยนะครับแล้วก็ยังมีเมสันเมาส์นี่เจ็บหยุดนะครับแล้วก็มาติอุสคุนย่าล่าสุดนี้เขาบอกว่าซ้อมได้แล้ว ขอฟันธงเลยดีกว่าคู่นี้ <laughs> ในฐานะแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ชนะครับ เสมอครับ เสมอ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN